ตำนานผีหัวขาด ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขาอันห่างไกล จากตัวเมืองหมู่บ้านนี้เคยสงบสุขจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ทำให้ชาวบ้านต้องขนลุกไปตามๆกันตำนานของผีหัวขาดที่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น ว่ากันว่ามันคือวิญญาณของชายคนหนึ่งที่ถูกสังหารอย่างโหดร้าย ในยุคโบราณร่างของเขาถูกฝังไว้ในป่าลึกแต่หัวของเขากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย การกำเนิดของตำนาน หลายร้อยปีที่แล้วหมู่บ้านนี้เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกล้อมรอบไปด้วยป่าทึบ และภูเขาสูงชาวบ้านทำมาหากิน ด้วยการเกษตรและล่าสัตว์วันหนึ่งชายหนุ่มชื่อบุญผู้เป็นนักล่าฝีมือดีได้รับคำสั่งจากหัวหน้าหมู่บ้านให้ไปล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงครอบครัวใหญ่ในงานเทศกาลที่กำลังจะมาถึง บุญจึงออกเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพียงลำพังเขาเดินทางไปตามเส้นทางที่ไม่เคยมีใครกล้าข้ามมาก่อน ในระหว่างการล่าบุญได้พบกับสัตว์ป่าตัวใหญ่ที่เขาตั้งใจจะจับมาเป็นรางวัล แต่เมื่อเขาเตรียมพร้อมที่จะยิงลูกธนูของเขากลับไม่สามารถทะลุผ่านตัวสัตว์ได้สัตว์ตัวนั้นมองบุญด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังก่อนที่จะหายตัวไปในพุ่มไม้ บุญรู้สึกแปลกใจและผิดหวังเขากลับไปที่หมู่บ้านด้วยความผิดหวังและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟังแต่ไม่มีใครเชื่อเขา ไม่กี่วันต่อมาบุญกลับเข้าไปในป่าอีกครั้งเพื่อพิสูจน์ความจริงเขาเดินตามรอยสัตว์ตัวนั้นไปจนถึงถ้ำลึกที่อยู่ในป่าทึบขณะที่เขากำลังสำรวจถ้ำบุญพบว่าที่นั่นมีร่างของคนที่ถูกสังหารอย่างโหดร้ายศพนั้นไม่มีหัว และเลือดสดๆยังหยดอยู่ที่พื้น บุญรู้สึกหวาดกลัวและพยายามวิ่งหนีออกจากถ้ำแต่ก่อนที่เขาจะทันได้ออกไปจากถ้ำเขาถูกจับตัวโดยกลุ่มคนลึกลับที่คอยเฝ้าถ้ำอยู่พวกเขากล่าวโทษบุญว่าเป็นผู้สังหารชายคนนั้นและไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขา บุญถูกนำตัวไปยังลานประหารเขาถูกตัดสิน โทษประหารชีวิตโดยไม่มีการไต่สวน หรือพิสูจน์ความจริงหัวของเขาถูกตัดออกจากร่างและถูกนำไปซ่อนไว้ ในที่ลึกลับขณะที่ร่างของเขาถูกฝังไว้ในป่าทึบตั้งแต่นั้นมา วิญญาณของบุญกลายเป็นผีที่อาฆาตและเขาเริ่มปรากฏตัวในหมู่บ้านทุกครั้งที่มีคนเข้าไปในป่าลึกเขาจะตามหลอกหลอนคนเหล่านั้นจนกว่าพวกเขาจะตายอย่างน่าสยดสยอง หลายร้อยปีผ่านไปหมู่บ้านนี้กลายเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบอีกครั้งชาวบ้านทำมาหากิน ตามวิถีชีวิตเดิมพวกเขายังคงเล่าถึงตำนานผีหัวขาดแต่ไม่มีใครเชื่อว่าวิญญาณนั้นยังคงอยู่ยกเว้นเพียงไม่กี่คนที่ยังคงเชื่อมั่นในตำนานนี้ เอกชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีที่เติบโตมาในเมืองใหญ่ ไม่เคยเชื่อในเรื่องลี้ลับหรือสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้เขาเป็นคนที่ชอบท้าทายความเชื่อโบราณและมักหัวเราะเยาะเมื่อได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีสางเมื่อเขาย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้เพราะงาน ที่ได้รับมอบหมาย เขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีหัวขาดจากเพื่อนสนิทที่หมู่บ้าน เอกอย่าไปยุ่งกับป่าลึกนะมันมีผีหัวขาดที่เฝ้าอยู่เพื่อนสนิทของเอกเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผีหัวขาดแกพูดจริงหรือเปล่าเอกหัวเราะเยาะฉันไม่เคยเชื่อในเรื่องพวกนี้หรอกมันก็แค่ตำนานหลอกเด็กเท่านั้น ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะเอกหลายคนเคยเจอมาก่อนแล้ว ก็ไม่มีใครรอดกลับมาได้เลย เพื่อนของเอกพยายามเตือนอีกครั้งแต่เอกกลับไม่สนใจเขาตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริงด้วยการเดินทางไปยังป่าลึกเพียงลำพังในคืนหนึ่งโดยไม่สนใจคำเตือนของใคร คืนหนึ่งในช่วงฤดูฝนเอกตัดสินใจออกเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อล่าท้าทายตำนานผีหัวขาด เขาเตรียมตัวอย่างดีด้วยไฟฉายแรงสูงและมีดพกขนาดใหญ่ที่เขาใช้เป็นอาวุธเอกเดินลึกเข้าไปในป่าตามเส้นทางที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นที่สถิตของผีหัวขาด ทุกอย่างรอบตัวเต็มไปด้วยความมืดและเงียบสงัดเสียงฝีเท้าของเขากลับก้องกังวานในหูเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ทำให้ใบไม้สั่นไหวแต่ไม่มีเสียงอื่นใดที่บ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆเลยเอกเดินลึกเข้าไปในป่ามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขามาถึงบริเวณที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่สถิตของผีหัวขาดที่นั่นมีก้อนหินใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลางและมีต้นไม้สูงรายล้อมบรรยากาศรอบๆหนาวเหน็บจนน่าขนลุก เขาหยุดพักที่ก้อนหินใหญ่และเปิดไฟฉายส่องไปยังพุ่มไม้รอบๆแต่ไม่พบอะไรผิดปกติเอกหัวเราะเบาๆกับตัวเองก็ไม่มีอะไรนี่นาแค่ตำนานเล่าขานเท่านั้นเองเขาพูดกับตัวเองด้วยความมั่นใจแต่ในขณะที่เขากำลังจะหันกลับเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากด้านหลัง เสียงที่เอกได้ยินนั้นเหมือนกับเสียงของอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันเป็นเสียงที่ทำให้เขารู้สึกหนาวเย็นจนต้องหันกลับไปทันทีแต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาตกตะลึงจนแทบหายใจไม่ออก ที่มุมหนึ่งของป่าร่างของชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีหัวเดินออกมาจากความมืดเสื้อผ้าของเขาฉีกขาดและเปื้อนเลือดมือของเขากำลังถือคบเพลิงที่กำลังมอดไหม้ในความมืดร่างนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เอก และแม้จะไม่มีหัวแต่เอกกลับรู้สึกว่ามันจ้องมองเขาด้วยความอาฆาต เอกตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัวและเริ่มวิ่งหนีไปในความมืดเขาวิ่งผ่านพุ่มไม้ และก้อนหินใหญ่ ขณะที่เสียงฝีเท้าของร่าง ที่ไม่มีหัวนั้นยังคงตาม หลังมาไม่หยุดเอกหันกลับไปมองอีกครั้งและเห็นว่าร่างนั้นยังคงเดินตามเขามาอย่างเงียบๆแม้ว่าเขาจะวิ่งอย่างสุดกำลัง ทำไมไม่หยุดตามฉันเอกตะโกนออกมาอย่างสิ้นหวังแต่ร่างนั้นกลับไม่ตอบเพียงแต่เดินเข้ามาใกล้เรื่อย ฮ่าฮ่า เอกพยายามหาทางหนีไปทางอื่นแต่ทุกทางกลับดูเหมือนจะพาเขากลับมาที่จุดเดิมร่างนั้นยังคงอยู่ไม่ไกลจากเขาและทุกครั้งที่เขาหันไปมองเขาก็ยังคงเห็นมันอยู่ตรงนั้น ราวกับว่าร่างนั้นไม่มีทางหนีหายไปไหนเอกเริ่มรู้สึกท้อแท้และหมดแรงขณะที่เขาพยายามฝืนวิ่งต่อไปความกลัวที่เคยคิดว่าไม่มีอยู่จริงกลับกลายเป็นความจริงที่ยิ่งกว่าเรื่องเล่าใด ฮ่าฮ่า ในที่สุดเอกก็สะดุดล้มลงกับพื้นเขาหอบหายใจหนัก และพยายามรวบรวมสติแต่ในขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เข้ามาใกล้ร่างที่ไม่มีหัวนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเขามันก้มลงใกล้เอกและเอกได้ยินเสียงกระซิบที่แผ่วเบาและน่าขนลุก เจ้าคิดว่าหนีข้าพ้นหรือเสียงนั้นพูดในความมืดราวกับว่ามันเป็นเสียงที่มาจากความว่างเปล่า เอกตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูกขณะที่ความหวาดกลัวเข้าครอบงำจิตใจของเขาแต่ในจังหวะนั้น เองเขาเห็นเงาที่เคลื่อนไหว ในความมืดเงาของหัวมนุษย์ที่ลอยอยู่ในอากาศมันค่อยๆลอยเข้ามาใกล้เอกก่อนที่จะลอยมาอยู่ตรงหน้าร่าง ที่ไม่มีหัวนั้น ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลงเอกได้ยินเสียงหัวเราะที่น่ากลัวเสียงที่บ่งบอกว่าเขาจะไม่มีวันรอดพ้นจากคำสาปนี้ได้และในที่สุดเขาก็สลบไป เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบร่างของเอกนอนหมดสติอยู่ที่ป่าลึกพวกเขาถูกเรียกตัวให้เข้าไปช่วยเอก และพาเขากลับมายังหมู่บ้านขณะที่เอกถูกพากลับมาไม่มีใครพูดอะไรแต่สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสงสัย เมื่อเอกตื่นขึ้นมาเขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟังแต่ไม่มีใครเชื่อเขาพวกเขาคิดว่าเอกอาจจะถูกบางสิ่งบางอย่างทำให้เสียสติหรือไม่ก็อาจจะเพ้อไปจากความกลัวที่อยู่ในป่า หลายวันผ่านไปเอกยังคงได้ยินเสียงกระซิบในความมืดและเงาของร่าง ที่ไม่มีหัวก็ยังคงปรากฏในฝันร้ายของเขาทุกคืนเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกติดตามถูกจับตามองตลอดเวลาความกลัวนี้ทำให้เขาไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้อีกต่อไป ในวันหนึ่งเอกหายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีใครรู้ว่า เขาหายไปไหนชาวบ้านต่างพากันพูดถึงเรื่องราวที่เอกเล่าให้ฟังและเริ่มตั้งคำถามว่าเรื่องราวนั้น อาจจะมีส่วนจริงมากกว่าที่พวกเขาคิด มีผู้คนบางคนที่เชื่อว่าเอกอาจจะกลายเป็นเหยื่อรายล่าสุดของผีหัวขาดและถูกวิญญาณนั้นจับตัวไปไม่มีใครพบเห็นเอกอีกเลยหลังจากนั้นแต่เรื่องราวของเขากลับกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ชาวบ้านเล่าขานและกลายเป็นคำเตือนให้กับผู้ที่คิดจะท้าทายสิ่งที่ไม่ควรยุ่งเกี่ยว ตำนานของผีหัวขาดยังคงวงเวียนในหมู่บ้านและชาวบ้านยังคงหวาดกลัวที่จะเข้าไปในป่าลึกแม้ว่าจะมีคนรุ่นใหม่ ที่ไม่เชื่อในเรื่องราวนี้แต่ทุกครั้งที่มีคนหายตัวไปในป่าตำนานนี้ก็จะกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง วิญญาณของบุญยังคงเฝ้ารออยู่ในป่าทึบรอคอยเหยื่อรายใหม่ ที่จะท้าทายคำสาปนี้ไม่มีใครรู้ว่าวิญญาณของเขาจะสงบลงได้อย่างไรแต่สิ่งหนึ่ง ที่แน่นอนคือไม่มีใครที่เคยหนีรอดจากตำนานนี้ไปได้